สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมจะมาเล่าภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องหนึ่งให้ได้ฟังกันนะครับโดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของชอนเชสอดีตนักฮอกกี้อารมณ์ร้ายที่เคยทำร้ายคู่แข่งจนได้รับบาดเจ็บปางตายย้อนกลับไปเมื่อห้าเดือนก่อนชอนได้คบหากับลอร่าหญิงม่ายลูกสี่พวกเขาชอบมีอะไรกันแบบวิตถารแถมลอร่ายังชอบให้ชอนทำร้ายร่างกายของเธอแล้วถ่ายคลิปวิดีโอเก็บเอาไว้เพื่อความสุขส่วนตัววันหนึ่งชอนได้ตัดสินใจชวนลอร่าพร้อมทั้งลูกๆของเธออีกสี่คนไปเที่ยวทะเลสาบในวันหยุดถึงแม้ว่าลอร่าไม่ชอบไอเดียนี้ที่จะให้พวกลูกๆไปด้วยแต่ชอนก็คะยั้นคะยอให้เธอพาลูกไปเพื่อที่จะให้ลูกๆยอมรับในตัวของเขาลอร่าได้บอกกับชอนว่าลูกๆของเธอนั้นเป็นพวกขี้สงสัยและอาจเล่นอะไรแผลงๆจนทำให้ชอนได้รับบาดเจ็บมิหนำซ้ำชอนยังมาแทนที่พ่อของพวกเขาพวกเด็กๆอาจเกิดอาการต่อต้านชอนขึ้นมาก็ได้แต่ชอนก็บอกว่าเขาไม่สนใจเพราะชอนมีแผนการที่จะขอลอร่าแต่งงานในคืนนั้นชอนได้เดินทางมารับลอร่ากับลูกๆของเธอโดยให้ลอร่าขับรถพาลูกคนโตทั้งสามคนไปส่วนชอนก็ออกเดินทางไปกับลูกคนสุดท้องในรถสปอร์ตของเขาเมื่อใกล้จะถึงบ้านพักแล้วชอนได้หยิบไอติมที่อยู่ในมือเด็กที่ผล็อยหลับเขวี้ยงทิ้งไปก่อนที่เขาจะถูกรถตำรวจขับตามมาตำรวจบังคับให้ชอนจอดรถและเข้ามาทักทายเขาซึ่งตำรวจมีชื่อว่าไบอันเป็นเพื่อนเก่าของชอนชอนได้บอกกับเพื่อนว่าเขาจะขอแม่ของเด็กแต่งงานส่วนเด็กที่หลับอยู่นี่คือลูกติดของเธอในจังหวะนั้นรถของลอร่าก็ขับผ่านพวกเขาไปซึ่งดูหน้าตาของพวกเด็กแต่ละคนดูไม่เป็นมิตรเลยไบอันจะหันมาแซวชอนว่าแกนี่มันลูกดกเมื่อมาถึงที่บ้านพักแล้วชอนได้เล่าให้สาวๆฟังว่าปู่ของเขาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้พ่อของชอนตั้งใจจะขายบ้านหลังนี้ทิ้งเมื่อสิบเก้าปีที่แล้วเขาจึงได้ตัดสินใจซื้อมันมาต่อจากพ่อทั้งชอนและลอร่าได้ขอแยกตัวไปมีอะไรกันก่อนที่พวกเด็กๆจะพากันกรีดร้องทั้งสองคนจึงรีบวิ่งออกมาดูพวกเด็กๆได้บอกกับชอนว่าที่นี่มีแมงมุมชอนจึงชี้ให้พวกเขาดูไข่ของแมงมุมพวกเขาก็เลยบอกชอนว่าฆ่าแมงมุมซะแต่ลอร่าก็บอกว่าอย่าทำแบบนั้นมันเป็นบาปชอนจึงได้ตัดสินใจเอาใจแฟนโดยการจับแมงมุมออกไปปล่อยข้างนอกชอนได้ชักชวนพวกเด็กๆลงเล่นน้ำกันก่อนที่แอนโทนีที่เป็นเพื่อนบ้านจะเข้ามาทักทายเขาแอนโทนีมีลูกสาววัยสิบสี่ปีที่มีชื่อว่ามาเทียปีนี้เธอเป็นสาวและมีทรวดทรงที่ชัดเจนชอนจึงแนะนำแอนโทนีให้ทำความรู้จักกับแฟนใหม่ของเขาและเหล่าบรรดาลูกติดของเธอระหว่างที่พวกเด็กๆเล่นน้ำอยู่กับแม่ชอนได้ตัดสินใจเข้าไปในเมืองเพื่อซื้อของชำพวกเด็กๆได้ทักแม่ว่าทำไมร่างกายของแม่เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำแม่ก็เลยบอกว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันทำให้พวกเด็กๆสงสัยว่าแม่อาจจะถูกชอนทำร้ายแต่แม่ไม่กล้าบอกความจริงกับพวกเขาหลังจากที่กลับมาจากการซื้อของชอนได้เรียกพวกเด็กๆมากินข้าวแต่ทว่าพวกเขากลับมาเล่นมีดที่ชอนใช้หั่นไก่ชอนจึงได้เตือนพวกเขาว่ามันอันตรายนะเด็กจึงแกล้งทำมีดหล่นจนเกือบปักเท้าของชอนก่อนที่เขาจะบอกกับชอนว่าอย่ามาใจร้ายใส่พวกเรา ชอนก็เลยบอกว่าเขาก็แค่เตือนเพราะมีดมันคมมาก ก่อนที่เขาจะไล่พวกเด็กๆให้ออกไปเล่นด้านนอก ที่ด้านนอกพวกเด็กๆได้มาพูดคุยกันว่าชอนแกล้งทำตัวเป็นคนดีเพื่อเอาชนะใจพวกเรา แต่เชื่อสิยังไงเขาก็เฟกระหว่างที่ชอนจูจีกับลอร่าที่ริมแม่น้ำมีเด็กคนหนึ่งมาจับตาดูลาดเลาของชอน ส่วนคนที่เหลือก็ไปค้นกระเป๋าของเขา พวกเขาได้พบกับโซ่แทรกกุญแจมือ ที่ชอนเตรียมมาเพื่อสนองความต้องการของลอร่า แต่ทว่าพวกเขากลับไม่เข้าใจและคิดว่าชอนนั้น มีเจตนาที่ไม่ดีกับแม่ของเขา พวกเด็กๆได้พากันคิดกันเป็นการใหญ่ ว่าชอนจะต้องเป็นคนไม่ดีแล้วหนีกฎหมายมา ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็จะมีกุญแจมือได้ยังไง พวกเขาได้ค้นต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเจอแหวนของชอน จึงทำให้พวกเด็กๆรู้ความจริงว่าชอนต้องการจะขอแม่แต่งงาน พวกเขาจึงตัดสินใจเก็บแหวนของชอนเอาไว้ เพราะพวกเด็กๆรู้ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ชอนเอาแหวนมาสวมให้แม่ของพวกเขา ชอนก็จะกลายเป็นพ่อคนใหม่ของพวกเขาทันที ตกกลางคืนขณะที่นั่งดูทีวี พวกเด็กๆได้ออกอุบายขโมยโทรศัพท์ของชอน โดยการเอาแก้วน้ำไปวางที่พนักพิงโซฟา เด็กอีกคนพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของชอน ว่าตอนที่เขาเล่นฮอกกี้เขาใส่เสื้อเบอร์อะไร เมื่อชอนหันหน้าไปตอบคำถาม เขาก็ทำแก้วน้ำตก ก่อนที่ลูกของลอล่าจะฉวยโอกาสนั้นเอาโทรศัพท์ของชอนซุกไว้ใต้พรม แม่ที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างก็คิดว่าพวกเด็กๆมีพิรุธ แต่ทว่าพวกเด็กๆก็ปากแข็งและปฏิเสธแม่ไป ขณะที่ชอนกำลังเล่นจับจี้อยู่กับแม่ พวกเด็กๆก็จัดการปลดล็อกโทรศัพท์ของชอน โดยการใส่หมายเลขเสื้อฮอกกี้ของเขา พวกเด็กๆได้เจอคลิปที่ชอนทำร้ายร่างกายของแม่ เสียงของวิดีโอทำให้แม่ได้ยินเสียง แม่ก็เลยบอกชอนว่าเธอขอตัวไปดูลูกๆ แต่ทว่าพวกเด็กๆก็เก็บมือถือได้ทัน แม่ได้เข้ามาถามกับพวกเขาว่าสบายดีไหม พวกเด็กๆก็เลยตอบไปว่าสบายมาก ก่อนที่ลอล่าจะจูบราตรีสวัสดิ์ลูก ในขณะที่ชอนกับลอล่านอนหลับไป พวกเด็กๆได้ตัดสินใจเอาไข่แมงมุมมาหยอดใส่หูของชอน เพื่อแก้แค้นให้กับแม่ของพวกเขา รุ่งเช้าชอนสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมา เพราะรู้สึกว่ามีอะไรอยู่ในหู เขาพยายามแคะหูของตัวเอง แต่ไม่ว่าจะทำยังไงมันก็ไม่ยอมออกมา ชอนก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าน้ำเข้าหูของเขา ลอล่าได้พาพวกลูกๆไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ลูกสาวคนเล็กได้ถามกับแม่ว่าชอนใจร้ายกับแม่มากไหม แม่ก็เลยบอกว่าชอนใจดีมากๆ เขาทำตามที่แม่ต้องการได้ทุกอย่าง แม่ได้บอกให้พวกลูกๆไปเอาแอปเปิลเขียวให้กับชอน เพราะนี่เป็นของโปรดของเขา พวกเด็กๆจึงได้จัดการปักเข็มลงไปในแอปเปิล โดยซุบซิบกันว่านี่เป็นเซอร์ไพรส์ ที่ท่าน้ำของบ้านมาเทียลูกสาวของเพื่อนบ้าน ได้เดินเข้ามาทักทายชอนที่นอนอาบแดด เธอพยายามยั่วยวนใส่ชอนแต่ชอนก็เก็บอาการเอาไว้ ก่อนที่ชอนจะสอนมาเทียว่าเธอยังเด็กอยู่ และยังไม่ทันได้รู้จักเล่ห์เหลี่ยมของผู้ชาย มาเทียได้ขอชอนกินเบียร์โดยอ้างว่าพ่อของเธออนุญาตแล้ว ชอนก็เลยยื่นเบียร์ที่มีแอลกอฮอล์น้อยให้กับมาเทีย มาเทียได้บอกกับชอนว่าเธอขอถ่ายรูปชอนเอาไว้เป็นที่ระลึก ซึ่งเขาก็อนุญาตแต่เขาไม่ได้คิดอะไรมากกว่านั้น ในเวลาต่อมาแอนโทนีได้มากินบาร์บีคิวที่บ้านของชอน เขาได้บอกกับชอนว่าเขารู้สึกทึ่งมาก ที่คนเจ้าชู้อย่างชอนตกหลุมรักใครสักคน มิหนำซ้ำคนคนนั้นยังเป็นแม่ลูกดก แต่ชอนก็บอกแอนโทนีว่าหลายคนคิดว่าผมบ้า ที่อยากแต่งงานกับแม่สาวลูกสี่ แต่สำหรับผมแล้วลอร่าทำให้ผมมีความสุข ที่ชายหาดมาเทียได้เข้ามาคุยกับลอร่า ลอร่าจึงได้ถามเธอว่ารู้จักกับชอนมานานหรือยัง มาเทียก็เลยบอกว่ารู้จักมานานมากแล้ว และหนูไม่เคยคิดกับเขาเหมือนพ่อหรือพี่ชาย เห็นได้ชัดว่ามาเทียพยายามพูดข่มลอร่า มาเทียได้ขอให้ลอร่าทาโลชั่นกับเธอ เพื่อที่จะพยายามอ่อยชอนแบบสุดฤทธิ์ แต่ทว่าชอนกลับไม่สนใจเธอ ก่อนที่เขาจะถามมาเทียว่าวันศุกร์นี้ว่างไหม เขาอยากให้มาเทียช่วยเฝ้าเด็กๆเอาไว้ในระหว่างที่เขาไปเที่ยว เมื่อถึงวันศุกร์แล้วมาเทียได้มาเฝ้าพวกเด็กๆตามนัด แม่ได้สั่งลูกๆว่าห้ามออกไปว่ายน้ำเล่นในระหว่างที่แม่ไม่อยู่ และห้ามแกล้งพี่สาวเป็นอันขาด ดาเลียลูกสาวคนเล็กได้วิ่งเข้ามากอดแม่ และพยายามบอกแม่ว่าอย่าไป แต่ลอร่าก็บอกลูกสาวว่าเดี๋ยวเธอจะกลับมา และขอร้องให้พวกลูกสาวรีบเข้านอนก่อนที่แม่จะมาถึง หลังจากที่ลอร่าจากไปแล้วที่ภายในบ้าน พวกเด็กๆพยายามให้มาเทียลองกินแอปเปิลเขียวดู แต่ทว่ามาเทียก็บอกว่าไม่เอา เธอไม่ชอบกินผลไม้ พวกเด็กๆได้ถามกับมาเทียว่าเธอใช่แฟนของชอนหรือเปล่า มาเทียก็เลยบอกว่าพวกเรากำลังดูๆกันอยู่ พวกเด็กๆจึงรู้ได้ทันทีเลยว่าเธอกำลังโกหก พวกเขาได้ชักชวนมาเทียเล่นเกม โดยเรียกเกมนี้ว่าเกมแห่งความเชื่อใจ ก่อนที่พวกเขาจะสาธิตให้มาเทียดู ซึ่งมันจะเป็นการที่ปล่อยเพื่อนสนิทคนหนึ่งทิ้งตัวลงมาจากที่สูงและให้เพื่อนที่เหลือช้อนตัวเอาไว้ ทุกคนที่สัญญากับมาเทียว่าพวกเราจะช่วยรับตัวมาเทีย มาเทียจึงได้ตัดสินใจยอมเล่นด้วย แต่ในขณะที่มาเทียหงายหลังลงมา พวกเด็กๆก็ได้พากันแยกวง จนทำให้หัวของมาเทียกระแทกเข้ากับขอบโต๊ะ หลังจากที่มาเทียสลบไปแล้ว โรซาลี่พี่สาวคนโต ได้บอกกับพวกน้องๆว่าให้นั่งทับมาเทียซะ จากนั้นก็เอาเทปกาวมาปิดปากและมัดเธอเอาไว้ พวกเขาได้ช่วยกันลากตัวมาเทียไปที่ท่าน้ำ ก่อนที่ภาพจะตัดไปหาชอนกับลอร่าอีกครั้ง ทั้งคู่ต้องแอบหลบมามีอะไรกัน เพราะเกรงว่าพวกเด็กๆจะได้ยินเสียง หลังจากนั้นชอนก็ได้พาตัวลอร่ามาที่ชายหาด เขาขอเธอแต่งงานที่นั่น แต่ทว่าในกล่องของชอนก็ไม่มีแหวน จึงทำให้ชอนเสียความรู้สึกแบบสุดๆ ลอร่าได้เข้าไปจูบปลอบใจชอนและบอกว่าไม่เป็นอะไร เธอตัดสินใจที่จะแต่งงานกับเขา ภาพได้ตัดมาที่บ้านอีกครั้ง ตอนนี้ลูกๆของลอร่าได้เอามีดมาขู่มาเทียว่าชอนเป็นคนยังไงกันแน่ และเขาทำร้ายร่างกายแม่ของพวกเราหรือเปล่า มาเทียก็เลยบอกว่าเธอไม่รู้เรื่องนี้ พวกเขาก็เลยถามมาเทียว่าไหนมาเทียบอกว่าเป็นคนสนิทของชอน พวกเขาได้พูดขู่มาเทียว่าจะเชือดคอเธอทิ้ง และฆ่าเธอให้ตายเหมือนไก่ตัวหนึ่ง ทำให้มาเทียที่ตกใจหงายหลังตกน้ำไป ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมีคนช่วยผลักเสริมแรงให้กับเธอ ซึ่งคนคนนั้นก็คือไวโอเลต เธอได้บอกกับพวกพี่น้องว่าเธอไม่ได้ตั้งใจ ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วเธอตั้งใจจะฆ่ามาเทียให้ตาย เมื่อตกกลางคืนแล้วชอนได้อุ้มตัวลอร่าเข้ามาในบ้าน ก่อนที่แม่จะตกใจเมื่อมาเทียหายตัวไป เธอพยายามตามหาตัวลูกๆ ก่อนที่จะได้พบว่าลูกๆทั้งสี่คนของเธอนอนหลับกันหมดแล้ว ลอร่าได้เข้ามาบ่นกับชอนเรื่องที่มาเทียหายตัวไป และปล่อยให้พวกเด็กๆดูแลกันเอง ชอนก็เลยบอกว่าสงสัยจะดึกมากแล้ว พอเห็นพวกเด็กๆเข้านอนแล้ว มาเทียก็เลยกลับบ้าน แต่แม่ก็ไม่ยอมเชื่อและหาว่ามาเทียมีอคติกับแม่และพยายามยั่วโมโหเธอ ลอร่าตั้งใจจะโทรไปด่ามาเทีย แต่ก็พบว่าโทรศัพท์ของมาเทียนั้นอยู่ในบ้านของพวกเขา ชอนก็เลยอาสาเอาโทรศัพท์ไปคืนให้มาเทีย โดยบอกกับลอร่าว่าอย่างอนไปหน่อยเลย ที่บ้านของมาเทีย ชอนได้เอาโทรศัพท์ไปคืนในห้องของเธอ ก่อนที่เขาจะได้เห็นโปสเตอร์ของตัวเอง ในสมัยตอนที่เขายังเกรี้ยวกราดอยู่ แต่ในตอนนี้เขากลับตัวกลับใจแล้ว และตั้งใจจะเป็นสามีที่ดี พ่อของมาเทียได้เข้ามาถามกับชอนว่าทำไมชอนถึงมาที่บ้านของเขา แล้วที่หัวของชอนทำไมมีเลือดไหล ชอนก็เลยบอกว่ามาเทียหายตัวไป และลืมโทรศัพท์เอาไว้ที่บ้านของเขา เขาก็เลยเอาโทรศัพท์มาคืนให้ ส่วนที่เขาหัวแตกก็เป็นเพราะว่าเขาหัวโขกกับขอบประตูตอนที่เปิดเข้ามา พวกลูกๆได้บอกลอร่าว่าอยู่ๆมาเทียก็หายตัวไป และไม่ได้บอกอะไรพวกเราไว้ก่อนเลย หลังจากที่พยายามตามหาตัวมาเทียภายในเมือง ชอนก็ได้มาค้นดูกระเป๋าของตัวเอง เพื่อตามหาแหวนที่หายไป แต่ทว่าเขาก็ไม่พบ เขาพยายามค้นหาแหวนไปทั่วทั้งบ้านเหมือนคนบ้า ก่อนที่จะหยิบแอปเปิลเขียวขึ้นมากัดกินเอาแรง ชอนได้ถูกเข็มแทงเข้าไปที่ปาก จนลอร่าต้องรีบเข้ามาดูอาการ ชอนได้บอกกับลอร่าว่ามันต้องโรคจิตขนาดไหน ถึงได้เอาเข็มมาซ่อนไว้ในแอปเปิลเขียว โชคยังดีที่พวกเด็กๆไม่ได้กินมันเข้าไป แอนโทนีพ่อของมาเทียได้ตัดสินใจแจ้งตำรวจ ก่อนที่จะบอกกับชอนว่าตำรวจต้องการสอบปากคำเขา ลอร่าจึงบอกให้ลูกๆของเธอออกไปรอที่ด้านนอก ไบอันเพื่อนเก่าของชอนได้เข้ามาถามกับชอนว่า รู้ไหมว่ามาเทียหายตัวไปไหน ก่อนที่เขาจะบอกกับเพื่อนว่าเขาสงสัยในตัวพวกเด็กๆ พวกนั้นน่าจะรู้ว่ามาเทียหายตัวไปไหน แต่ลอร่าก็บอกว่าพวกเด็กๆไม่เกี่ยวข้อง ไบอันก็เลยพูดแทรกว่า พวกเด็กๆนั้นไร้เดียงสา จึงอาจทำบางอย่างลงไปโดยที่พวกเขาไม่รู้เรื่อง ลอร่าก็เลยพูดแย้งว่าฉันรู้จักลูกๆของฉันดี พวกเขาเป็นคนดีและไม่เคยทำร้ายใคร เจ้านายของไบอันได้โทรมาบอกเขาว่า เขาพบรูปภาพของชอนที่ถ่ายคู่กับมาเทีย ในโทรศัพท์ของเด็กสาวที่หายตัวไป ตำรวจจึงได้เชิญตัวชอนมาที่โรงพัก ในขณะที่ไบอันมาคุยกับชอนเป็นการส่วนตัว ลอร่าก็ได้ออกไปว่ายน้ำเล่นที่ริมแม่น้ำ ก่อนที่เธอจะได้พบเข้ากับศพของมาเทีย ที่นอนตายอยู่ใต้แม่น้ำ หลังจากที่ดูอาการของลอร่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไบอันได้เข้ามาถามพวกเด็กๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับมาเทีย พวกเด็กๆก็เลยบอกเขาว่าพวกเราไม่รู้เรื่อง ไบอันก็เลยถามพวกเด็กๆว่าใครสอนให้พวกหนูพูดแบบนี้ ใช่ชอนหรือเปล่า ลอร่ารู้สึกไม่พอใจที่ไบอันนั้นพยายามถามเซาซี ก่อนที่ไบอันจะพูดกับลอร่าตรงๆว่า เขาต้องการสอบสวนเด็กทีละคน พวกเด็กๆได้พูดตรงกันว่า พวกเขาเห็นมาเทียคืนสุดท้ายก่อนที่จะเข้านอน หลังจากที่มาเทียหายไปแล้ว พวกเราก็ได้ยินเสียงของชอน แต่ลอร่าก็ช่วยยืนยันให้กับแฟนหนุ่มว่า เธออยู่กับชอนตลอดเวลาและพวกเรากลับมาพร้อมกัน วันต่อมาพวกเจ้าหน้าที่ได้เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ แล้วจัดการยึดอุปกรณ์ทั้งหมดของชอนไปด้วย ชอนได้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในการฆาตกรรมมาเทีย พวกตำรวจปักใจเชื่อว่าชอนนั้นเป็นคนลงมือฆาตกรรมมาเทียจริงๆ หลังจากที่ได้ดูคลิปในมือถือของชอน ว่าเขาเป็นพวกวิตถารที่ชอบทำอะไรแบบเจ็บตัว ตำรวจได้ถามกับชอนว่าเขากับมาเทียเป็นอะไรกันแน่ ชอนก็เลยบอกว่าเขารู้จักเธอตั้งแต่ยังเด็ก และพวกเราเป็นแค่พี่น้องกัน ก่อนที่ตำรวจจะเอาภาพถ่ายชอนเป้าตุง แล้วถามกับชอนว่านี่นะเรียกว่าพี่น้อง อยู่ๆก็มีลูกแมงมุมไต่ออกมาจากหูของชอน พวกตำรวจจึงรีบพาตัวของเขาไปส่งที่โรงพยาบาลทันที ทนายของชอนได้เตือนเขาว่าถ้ามีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นให้รีบโทรหาทันที เพราะมีคนไม่หวังดีแอบเอาไข่แมงมุมมาใส่ในหูของชอน ซึ่งนี่ไม่น่าจะใช่เรื่องที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ พวกเด็กๆได้มาโทษกันเองในเรื่องที่ชอนถูกปล่อยตัวออกมา ชอนได้ไปสำรวจดูในที่เกิดเหตุ และได้เหยียบเข้ากับฟันน้ำนมซี่หนึ่ง อีกทั้งเขายังได้เจอเทปกาวที่พวกเด็กๆซ่อนเอาไว้ ลอร่าได้เข้ามาบอกกับชอนว่าตำรวจเรียกตัวเธอให้เข้าไปสอบปากคำ ก่อนที่ชอนจะเอาเทปกาวให้ลอร่าดู และบอกว่าเทปกาวอันนี้ตรงกันกับของมาเทีย ชอนได้บอกกับลอร่าว่าเขาต้องการปรึกษาทนาย เพราะเขาเริ่มปักใจเชื่อว่าพวกเด็กๆเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่ลอร่าก็บอกชอนว่าเธอไม่อยากคุยด้วย หลังจากที่แม่จากไปแล้ว พวกเด็กๆได้มาวางแผนกัน ในการกำจัดชอนออกไปให้พ้นทาง ในขณะที่ชอนเข้าไปอบซาวน่า โรซาลีนได้ตัดสินใจเร่งอุณหภูมิให้สูงขึ้นเพื่อต้อนให้ชอนออกมา พวกเด็กๆได้เอาแหวนมั่นมาหลอกล่อชอน แต่ในขณะที่ชอนจะเอื้อมมือไปคว้ามัน โรซาลีนก็ใช้จังหวะนั้นตัดเส้นเอ็นของชอน ระหว่างนั้นเสียงโทรศัพท์ที่บ้านก็ได้ดังขึ้น ชอนจึงได้บอกให้ลิลลี่ไปเอาโทรศัพท์มา พวกเด็กๆได้มายืนขวางชอนเอาไว้ ชอนจึงได้ตัดสินใจฉีดน้ำไล่พวกเธอ ชอนถูกกีดกันไม่ให้เข้าบ้านเพื่อใช้โทรศัพท์แถมยังถูกปากกาแทงเข้าที่มืออีกด้วย โรซาลีนได้ใช้มีดมาแทงขาของชอนหลายครั้ง ก่อนที่ชอนจะเตะมีดของเธอทิ้งไป โรซาลีนได้รีบวิ่งไปหยิบมีดและตามจะมาฆ่าชอน ชอนจึงถีบเธอกระเด็นจนตกระเบียงเพื่อป้องกันตัว ชอนที่ตั้งสติได้ จึงตั้งใจจะตามไปช่วยโรซาลีน ก่อนที่โรซาลีนจะหยิบมีดขึ้นมาและแทงเข้าไปที่ตาของชอน ชอนพยายามดึงมีดออกมาจากตา โดยมีโรซาลีนยืนยิ้มมองดูเขา ก่อนที่เธอจะสิ้นใจไปต่อหน้าของชอน พวกเด็กๆที่เห็นแบบนั้นจึงหาว่าชอนเป็นคนฆ่าโรซาลีน ชอนขอร้องให้พวกเขาช่วยโทรตามลอร่า เขาบอกว่าเขารักเธอมากๆ ก่อนที่จะถามพวกเด็กๆว่า พวกเธอทำแบบนี้กับฉันทำไม เขาตั้งใจจะกลับตัวกลับใจสมัย เป็นสามีและพ่อที่ดีสำหรับพวกเธอ เขาขอโทษพวกเด็กๆที่ไม่รู้ตัวว่าทำอะไรผิดลงไป ดาเลียน้องสาวคนสุดท้องก็เลยบอกว่าสายไปแล้ว ก่อนที่ไวโอเลตจะเอาก้อนหินขนาดใหญ่มาทุบหัวของชอน ลิลลี่ได้เอามีดมายัดใส่มือของชอน เพื่อโทษว่าชอนเป็นคนฆ่าโรซาลินจนตาย อีกทั้งยังพยายามฆ่าพวกเธออีกด้วย ภาพได้ตัดมาที่ปัจจุบันอีกครั้ง ทั้งพ่อและแม่ของชอนเสียใจมาก ที่ลูกชายของพวกเขาเสียชีวิตไปแล้ว พวกเขาไม่เชื่อว่าลูกชายของพวกเขาจะกลายเป็นฆาตกรไปได้ ถึงแม้ว่าชอนนั้นจะเป็นนักกีฬาที่ดุดัน แต่เขาก็ทำมันแต่ภายในสนามเท่านั้น ในตอนนี้ตำรวจสืบรู้แล้วว่าชอนไม่ได้ฆ่ามาเทีย แต่ก็ยังหาหลักฐานเอาผิดพวกเด็กๆไม่ได้ เพราะพวกเขาให้การปฏิเสธมาโดยตลอด พ่อของชอนได้บอกให้ลอล่าเอาแหวนมั่นมาคืนให้กับครอบครัว แต่เธอก็บอกว่าเธอไม่เคยได้แหวน แหวนมาหายไปก่อนที่เธอจะได้สวมมัน ลอล่าได้ขอเวลาไปเคารพศพของชอน ก่อนที่เธอจะกลับมาร้องไห้ที่รถด้วยความเสียใจ พวกลูกๆได้บอกให้แม่สัญญากับพวกเขาว่า แม่ต้องสัญญาว่าจะไม่ทิ้งพวกเราไปถ้าหากได้รู้ความจริง ก่อนที่พวกเด็กๆจะเฉลยว่าคนที่ขโมยแหวนมั่นก็คือพวกเราทุกคนเอง พวกเราไม่อยากให้แม่แต่งงานกับคนเร็วๆอย่างชอน หนึ่งเดือนต่อมาเจ้าหน้าที่ไบอันได้เขียนบทความเกี่ยวกับเพื่อนสนิทของเขาที่กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง จนทำให้เขากลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง ส่วนลอร่าก็ตั้งใจจะมาสารภาพกับพ่อและแม่ของชอน ว่าเธอรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว และชอนไม่ได้ทำอะไรผิด ลูกๆของเธอเข้าใจผิดคิดว่าชอนทำร้ายร่างกายแม่ของพวกเขา พวกนั้นจึงได้วางแผนฆ่าชอนเพื่อปกป้องลอร่า แม่ของชอนได้บอกกับลอร่าว่าเธอทำถูกแล้วที่พูดความจริง ก่อนที่จะถามกับลอร่าว่าเธอได้แจ้งตำรวจเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือยัง ทั้งพ่อและแม่ของชอนต้องการให้ลอร่าไถ่บาปให้ลูกชายของเขา แต่ทว่าลอร่าก็ไม่ยอมและบอกว่าเธอจะไม่แจ้งตำรวจ ในเมื่อชอนก็ตายไปแล้วและลูกของเธอก็ยังเด็กอยู่ พวกเขายังคงมีอนาคต ลอร่าได้บอกพ่อและแม่ของชอนว่าสิ่งที่ผิดไม่ใช่ลูกๆของเธอ ที่พยายามจะปกป้องแม่ของตัวเองที่ถูกทำร้าย แต่เป็นชอนต่างหากที่เลือกคนผิด เขาควรจะได้คบคนที่ดีกว่านี้ แม่จึงได้พูดกับลอร่าสั้นๆว่า ถ้าคุณคิดว่าลูกของคุณเป็นคนดีนัก ฉันก็ยินดีที่จะอบรมสั่งสอนให้ ก่อนที่แม่ของชอนจะจัดการเชือดคอของลอร่า โดยมีสามีของเธอเป็นคนช่วย ในการเอาศพของลอร่าไปฝังอำพราง ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ อือหือ ลูกของฉันเป็นคนดีจริงๆ หัวอกของแม่เนาะ ไม่ว่าลูกจะเป็นยังไง ต่อให้ทำอะไรร้ายแรงแค่ไหนก็ตาม ก็ยังคงเป็นลูกที่แสนดีในสายตาของแม่เสมอ แต่การให้ท้ายและเข้าข้างแบบผิดของลอร่า ต้องบอกเลยครับว่านี่มันน่าหมั่นไส้จริงๆ คือจะไม่ยอมให้ลูกของตัวเองรับผิดเลย ถึงแม้ว่าเรื่องราวทุกอย่างจะจบไปแล้วก็ตาม แต่อย่ามาอ้างว่าลูกของฉันเป็นคนดีกับครอบครัวของเหยื่อแบบนี้ เพราะคนที่สูญเสียเขาทำใจยอมรับไม่ได้ ถึงแม้ว่าลูกๆของลอร่าจะทำไปเพื่อปกป้องแม่ของตัวเอง แต่ไม่ว่าจะเป็นแนวความคิดหรือวิธีการของพวกเขา เรียกได้ว่านรกส่งมาเกิดจริงๆ มีหวังโตไปได้เป็นฆาตกรต่อเนื่องกันทั้งครอบครัว ก็หวังลึกๆนะครับว่าพ่อและแม่ของชอนอาจจะช่วยดัดสันดานให้พวกเธอได้บ้าง จะได้ไม่ต้องกลายมาเป็นภาระของสังคม และมีผู้ปกครองที่แย่ๆมาบอกเหยื่อว่า ลูกของฉันไม่ได้ทำอะไรผิด พวกเขาอายุยังน้อยและเป็นคนดี ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Cherry Picker